แบบนี้ฮะ
แบบนี้เป็นแสนเหรอ
ใช่ฮะมีไหม
ครับ มี
มีด้วยเหรอ
คนไม่ค่อยรู้ด้วย
ไม่ค่อยรู้ด้วย
ไม่รู้แน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้โห อืมมันต้องเป็นยังไงฮะ
มี มันนี่นะอันนี้คือธรรมดาทั่วไปที่ร5เราพบเจอ
ครับ
เพราะเหรียญนี้คือเหรียญบาทร5ที่สมัยก่อนเขาใช้หมุนเวียนกันนะ
อืมก็ใช้ปกติเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรใช้ปกติเลยนี่อันนี้ดูเหมือนกันไหมข้างหลังเหมือนกันไหม
เหมือนนะเหมือนเดะเลยแหละ
เดะเลยนะ เดะเลย อันนี้ดูข้างหน้าดูข้างหน้าเหมือนกันเดะไหม
อ่า ข้างหน้าเหมือนไอ้นี่เขียนนะ
เห็นไหมมันมีตัวเขียนแค่นั้นเอง
มีตัวเขียนเนี่ย
เขียน เขียนว่าอะไรไฟไหม้โรงกษา ไฟไหม้โรงกษาเก่ารศ116ก็คือตอนนั้น ในพระบรมมหาราชวังเนี่ยเขาไฟเกิดไฟไหม้ในโรงกษาเก่าในวังเนี่ยเขาก็เลยเอาเหรียญมาแกะเป็นที่ระลึกใน
ครับ อืม อืมอันนี้เขียนมือฮะ
บางส่วนเขียนมือเลยคือแค่บางส่วนน้อยมาก
อืมน้อยมาก
ก็คิดดูแกะสลักมือจะแกะได้สักกี่เหรียญเขาเก็บมาเป็นที่ระลึกเท่านั้นเองมันหายากยากมากมาก
ครับ
ยากของมากของมากของมากแล้วคนเนี่ยจะไม่ค่อยรู้แล้วมัน
เออ เพราะว่าอันนี้มันผลิตเยอะเนาะ
ก็จะมาปนหมุนเวียนกับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปออกมาอยู่แล้วแน่นอนนะ
อืม อันนี้ก็ไม่กี่ร้อยเพราะว่าผลิตเยอะเป็นล้านนะเนาะน่าจะเป็นล้านเหรียญ
ไม่กี่ร้อยมันเยอะโอ้ย เป็นหลายล้านเหรียญเพราะว่าสมัยก่อนมันเป็นเหรียญหมุนเวียนเงินหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 5อันนี้ก็เงินหมุนเวียนแต่ว่าเขาเอามาเขียนเท่านั้นเองเลยกลายเป็นหายาก
อืม ครับ แปลว่าแบบนี้น่าจะมีไม่กี่สิบเหรียญ
โอ้โห
เพราะว่าเขียนมือ
ใช่เขียนมือ
คงไม่ขยันเขียนเป็นร้อยเหรียญนะ
ใช่หลักสิบเต็มที่กับหลักร้อยเหรียญอ่ะ
<laughs> อ่าโอเค
ผมบอกหายากแต่ถามว่ามันมีปนปะปนไหมมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะมาปะปนอยู่กับเรา
อืม อืม
นะ
ราคาล่ะฮะ
ราคาอย่างนี้สวยๆสตาร์ทถ้ามีตัวหนังสือพิมพ์ไฟไหม้โรงกษาปณ์เก่านะ
อืม
ผมรับซื้อ100,000 บาท
ต้องสวยใช่ไหม
ต้องสวย
ถ้าไม่สวยขายได้ไหมอะ
ไม่สวยก็ได้หลักหมื่นหลายๆหมื่น 4-5 หมื่น
อ๋อ อ่าก็มาคือถ้าสภาพนี้ก็ได้อยู่หลักหมื่น
มีหลักหมื่นหลายๆหมื่น 20,000 30,000 50,000มีแน่นอน
อืม อืมแต่ถ้าแบบว่าสวยมาเลยก็
สวยมาเลย100,000ผมซื้อคนอื่นไม่ซื้อผมซื้อ มาเลย 100,000เอามาเลย
อืม นี่คือบาทตาแผ่นดินรอห้า
บาทใต้แผ่นดินร5เนี่ยไฟ
ต้องดูฮะต้องดูว่ามีเขียนใช่ไหม
ไหม้โรงกษาปเนี่ยไฟไหม้รศ
เอาเนี่ยไฟไหม้โรงกษาป
116แล้วก็โรงกษาปเก่าเน
แบี่บนี้ฮะ
ยที่ระลึกแค่นี้เองเหมือนกันไม่มีอะไร
อืมคือเหรียญเหมือนกันแค่ตัวหนังสือเขียนไว้บนหน้าเหรียญ
แค่มีตัวหนังสือสองตัวหน้าเหรียญสองข้างแค่นั้นเองแค่นี้ได้ตังค์แล้วมาเลย
อืม
50,000 ถึง 100,000 สวยๆมาเลย
โอเค
100,000 ได้ตังค์แล้ว
โอเคครับ
ร้านบุรินทร์แอนทีครับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญเก่าทั้งไทยและต่างประเทศ รับซื้อเครื่องกระเบื้องลายครามเบญจรงค์เครื่องเงินทอง นาครับเช่าพระเครื่อง พระบูชา และของสะสมมีราคาทุกชนิดครับ ส่งรูปประเมินราคาได้ที่ Line @burin888 หรือ Facebook ร้านบุรินทร์แอนทีคหรือท่านใดสะดวกมาที่หน้าร้านสามารถมาได้ที่ตลาดคลองถมเซ็นเตอร์ ชั้น 1 ติดถนนวรจักร ตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์ร้านเปิดทุกวันครับ